สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะครับ ปลูกผักกินกันเองนะครับ ในวัสดุที่เขาทิ้งแล้วอย่างเงี้ยครับ เป็นเป็นตะกร้าผลไม้ที่เขาทิ้งนะครับ ไปเห็นเราก็เก็บมานะครับ ไปเก็บมาแล้วก็เอามาเรียงๆอย่างเงี้ยครับ มาเรียงๆอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับ ใครมีกระแป๋งใครมีอะไรแล้วก็เอามาจัดมาเรียงนะครับ อ่าเราก็จะมาเรียงเรียงปลูกปลูกอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่ดินลงไปรดน้ำลงไปหมักไว้สักอาทิตย์หนึ่ง เราชอบผักกาดเราก็เอาเม็ดผักกาดมาโรย เราชอบคะน้าเราก็เอาเม็ดคะน้ามาโรยนะครับ อยากกินอะไรก็โรยไปเลยเนี่ยอย่างผมปลูกผักชีผักไผ่หอมด่วนนะครับ เนี่ยจากที่มันแตกๆหักๆนะครับ เราก็เก็บกินได้ตลอดนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูครับเนี่ยสังกะสีเอ่ยอะไรเอ่ยกระเบื้องเก่าเอ่ยเนี่ยเราก็จะได้กินกะเพรา ได้กินผักกูดนะครับส่วนหนึ่งเราก็มาปลูกฟ้าทลายโจรนะครับ เพื่อนๆลองหาดูครับ ในบ้านเพื่อนๆมีอะไรนะครับ เอามาปลูกได้เลยเนี่ย อันนี้เป็นตะกร้าผลไม้เก่าๆที่เขาทิ้ง ผมก็มาจัดจัดเรียงเรียงปรุงดินใส่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับเพื่อนๆ แล้วเราจะมีกินนะครับ แล้วเราจะมีกิน มีของที่ปลอดสารพิษกิน มีไม่ต้องมียาฆ่าแมลงสุขภาพแล้วก็ดีนะครับ แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ว่าเราทำเราก็มีความสุขแล้วครับ เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่นะครับ